เลย
ไปไหว้ทั่วเลย มา
คือไม่มีเวลาเดินวน
เอ๋ลงนี้ได้
หยอดเลย
วันนี้วันที่สิบแปด พฤษภาคม ย้ายของเข้าบ้านใหม่นะคะ มาเข้าบ้านใหม่กัน มาเอา เลิกเอาชัย ขอให้ดีๆนะจ๊ะอุ้ยแนท ให้บ้านอยู่ดี อยู่ดีมีสุข ร่มเย็นเป็นสุข ทำบ้านใหม่นะคะ โห ลมเย็นมาก อันนี้ห้อง ห้องทิศใต้ ห้องคนเล็ก ลูกคนเล็ก อันนี้ห้องแม่ อันนี้ห้องแม่ อันนี้แนททำ <laughs> ปูปูปูให้อยู่ นี่ห้องบิว ยังยังไม่เรียบร้อยดี เดี๋ยวรอมาปู เฮ้ย ลมเย็นอ่ะ เห็นภูเขาด้วย อันนี้ได้ของฝาก ของฝากขึ้นบ้านใหม่จากเพื่อนบ้าน พี่สงวน <laughs> ใจดีจัง นี่ ทองม้วน ทองม้วนคือดี จะได้มีเงินทอง อันนี้เสาเพิ่งมาลง มองไกลๆเห็นภูเขานะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้จะนอนคืนหนึ่งค่ะ เอาเลิกเอาชัยให้ร่ำรวย อุ้ยดูดิ นอนอยู่ อุ้ยลมเย็นน่ะ
ก็ใกล้แล้วครับไม่ ไม่ไกลแล้วนะฮะ ถนนเป็นทางโค้ง อ่าทางที่ดินจะถึงแล้วนะครับจะเลี้ยวตรงนี้นะครับ
ถ่ายรูปเค้งหยุดหยุดหยุดถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนหยุดหยุดถ่ายถ่ายถ่าย
เนี่ยฮะ
ถ่าย
อ่าทางนี้นะครับจะเป็นลาดยางก่อนนะครับ แต่ตรงนี้ทางถนนเนี่ยเขาจะสอบเขตพิเศษ จะขยายเป็นหกเมตรนะฮะงบประมาณมาแล้วจะรอวันที่จะสร้าง จะขยายถนนนะฮะ เนี่ยเข้ามาชาติเลยถ้าคนชอบวิวธรรมชาติเนี่ย
อืม จะเห็นบ้านเด่นๆตรงนู้นเลยอ่ะ นี่ ขยายได้ อันนี้ข้าวใช่ไหมกำลังขึ้น
ใช่ต้นข้าว อันนั้นพี่สงวนนะ
เห็นบ้านเลย
ใช่ป่ะ
ใช่
เนี่ย
เดี๋ยวพอจะเข้ามึงถ่ายอีกทางเข้าไงคือ
เพื่อนบ้าน
จริงๆเขาหมดเลยตรงเนี้ย
เขาจะแบ่งขายอ่ะ
อ๋อ
แกหมดเลยอ่ะ
เคียงจอดก่อนให้เข้าทางเข้าก่อนให้เขาถ่าย
อ่ะ
อ่ะ
ก่อนเข้าถนนกับบ้านเราก่อนเอ๊ะตรงนี้ชัดเอ๊ะ
ถ่ายเป็นวิดีโอแล้ว
ไม่ต้องถ่ายด้วยถ่ายค้างไว้อ่ะ เอาถ่ายถ่ายเลย
อืม นี่เห็นบ้านละ
เอาเอาถนนอย่าให้เห็นยาก อุ้ยแกทำได้เว้ย เขาทำได้
ปลูกผักอะไรได้ ถึงแล้ว อันนี้เพื่อนบ้านเยอะ
ยังตั้งใหญ่เนี่ยที่นี่ที่เขานี่บิลลี่เขาล้อมรั้วแล้ว
ตรงนี้สองงาน
ถึงแล้ว
แม่ สามคันนะ
ทำไมนกมัน
คนละคันมาเลยอ่ะ
สงสัยวันนี้ไม่ได้ไปเล่นแบดแล้ว
นกนะคะสีขาวมันว่านกฟลามิงโก้อะแบบ
เกลียดไปแล้วเลย
ไม่ไม่ใช่แล้ว
พยายามอย่าอย่ากดป้ายหาหมอหน้า
มาเที่ยวบ้านต่ายนะคะ
ต้องหัดหัดคิดให้เป็น
ใช่เหรอไม่ใช่ว่ามันเป็นป้ายธรรมดาเหรอแม่
เนี่ย
แม่บิลลี่
เนี่ยมึงเคยตรงข้างกูอ่ะที่มันจะขึ้นมาอีกจะเจริญขึ้นมาอีกอ่ะถ้าขายได้
ชอบชอบ
ตกใจพูดดูลูกวัวทำไมเยอะ
นี่อุ้ย
เงา
อะไรเนี่ย
ก่อนแล้วก็ยังไม่มาอยู่นี้เดี๋ยว
ไม่ใช่ก็เกตกปรกหน่อย เนี่ยดูพี่พักทำเออุ้ยปลูกผักสวนครัว หญ้าเยอะ ไม่แล้วเราเสียดายให้ตังค์แกให้แก เดี๋ยวต้องถามว่าคนเอาเท่าไหร่ อ้าวเหรอ
รู้จัก มันแบบซื้อสาวอันร้อยมั้ง
ทำไมหมวกหลวมอ่ะ
มาขอเป็นกระดาษไปคืน
อ่ะมาสี่คนเร็ว ไอ้ห้าคนนะ
เออ
มาเร็ว
เออ
บิลลี่กินกาแฟป่ะ กินไหม
พาชมวิว ไป กาแฟเลย
อะไรบัตรคิวอะไรมันต้องไปบอกเขา
แม่เอาอะไร
ไปกัน
เธอก็ซื้อเลี้ยงดิ
ยอม